นมัสการครับ
เจริญพร
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
โค้งสุดท้าย มาตามโค้งสุดท้ายเมื่อสุดท้ายเลขออก เป็นไงครับวันพระหลวงตาฝันในบ่
วันแต่
วันที่สิบห้าอุ้ย ที่สิบห้าเนาะ
ที่ผ่านมานี่แล้ว
หาอืม
อืมนี่วันนี้ที่สิบห้า
บ่ฟันดอกเมื่อคืน
ฝัน
ฟันแต่เมื่อคืนก่อนฟันว่า
ฝันขึ้นก่อน
ฝันแต่คืนก่อน
ขอขอขอเพิ่นนั่นแหละ นั่งขอเอาอยู่แล้วทำไม บ่อยากบังอยากมีนี่ให้ลูกเต่ามีนี่บ่ได้
อืม
ให้เด็กเด็กหน่อยมันยิ่งมาคนหนึ่งมาหา พี่นามึงจะไปไหนวะก็จะมาอยู่กับหลวงพ่อนี่แล้ววันนี้
อืม
โอ้จะมาอยู่ไงหลวงพ่อกับพระกับโยมมันจะมาอยู่กันได้เลย ตอนมึงจะอยู่มึงก็ต้องอยู่ไปตั้งแล้วเนาะ มันก็บ่ทันใดดอกคนที่อายุ สิบ กว่าปีนี่แหละ
ตามความฝันนะ
อืม มันมามันจะมาอยู่นำ
เด็กน้อย ผู้หญิง
อืม อืม
อายุประมาณสิบกว่าปี
อืม เขามาขออยู่นำเด้อเขาบ่มีบ่อนอยู่บัดเนาะเอามาอยู่วัดมันก็บ่มีบ่อนอยู่ได้ล่ะ บ่ฉันจะนอนตรงไหนก็นอนได้อืมเออมีแต่กุฏิร้างเลยนอนนั่นเด้อเนาะ คือขอพ่อพญานาค
อ๋อ
อ้าว พ่อนี่ทำไมให้แต่ผู้หญิงมาหาดีแท้วะ เอาเออไปอยู่นั่นแหละเขาจะอยู่กับหลวงพ่อ แต่มึงมาบุญไหว้ไม่ได้เด้อ ตีได้วันดอก จ้าจ้าจ้า มันมันเคยมีใครนะมาอย่างในในบ้านไม่มีคนจักคน มันก็มาแต่ตะวันออกหมดแหละเดินมา เดินกันนั่นผู้หญิง มาถึงมาขออยู่นำ ก็เลยบอกเออมาอยู่อยู่ได้อยู่แต่แต่ว่าอยู่โดน กลับไปไปอยู่บนเด้อกาสลาโอ้ย <laughs> บ้านล่างนั่น <laughs> จ้าเดี๋ยววันหลังจะไปมุงหลังคาให้ดอกว่า มันก็ไปอยู่นั่นแหละ
ฝันแต่คืนก่อน
เออ
ก่อนก่อนวันพระที่บ่ตา
ก่อนมันพระ
คืนวันโกน
อืม
วันโกน
อืมก่อนกู
บ่แม่นโกนแบบนั้น <laughs> อันนั้นนอนโกนเด้อ
ว่าว่าแม่นว่าแม่นพระ
วันโกน วันโกนแล้วก็ก่อนที่จะเป็นวันพระนี่เขาเอิ้นวันโกน
วันโกนผม วันผมผม
แต่วันพระบ่ได้ฝันฝันคืนวันโกน
บ่ วันพระนี่จุดธูปขอ
หลวงตาได้จุด ที่บอกครับวันพระ
จุดจุดขอหลวงปู่โต
อืมครับ
แต่ว่าที่คือบ่ดอก
ตัวใดครับ
เนี่ย เว้าถามแล้วแต่ไว้เถอะ
เลข เลขธูปไหม
อืม
นั่นแล้ว
เลขธูปอ่ะ
ที่ว่าจุดขอ
ได้ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าเลขธูปจุดขอวันพระ
อืม
หลวงพ่อโต
หลวงปู่โตอยู่บน ก็มาถวาย
อืมครับ
ศูนย์เก้าห้า
อืมศูนย์เก้าห้า
อันฝันไอ้เด็กน้อยผู้หญิงเนี่ยตีจังได
ตีเจ็ดสี่
เอ้า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่กับสองเจ็ด
เจ็ดสี่กับสองเจ็ด
คือคือว่า เจ็ดสี่หลวงตา
ว่าแม่น
มันน้ำผู้หญิงก็ไม่เจ็ดมันผู้หญิงมาสี่อยู่แล้ว
โอ้ผู้ผู้หญิง
พระนี่ก็เจ็ดแล้ว
พระเจ็ด
อืม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสี่
อืมผมนึกว่าจะหนึ่งสี่ เราตีเจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดสี่
เจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
กับ กับอีหยังก็
กับสองเจ็ด
เจ็ดสี่กับ
ก็ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ทูบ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 
เลขทูบเลขทูบศูนย์เก้าห้า
โอ้เลขทูปศูนย์เก้าห้า
เออแต่ว่าปโยมก็ หลวงพ่อนี่เขาเอา พระ แก้วมรกตมาก็ยังมาถอดให้กฐินวันที่ที่สิบสี่ออกภาษาวันที่สี่
ครับ ครับ
ไปไว้ในบ้าน โยมก็จุดขอ ได้ หกแปดหกหกอะไร
บ่บ่เอาดอกหลวงตาอันนั้น
เอาของหลวงตานี่แหละ
เอาเอาแต่ของหลวงตาที่จุด
เอาของหลวงตานี่แหละโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายนี่แหละ
แล้วก็เลข เลขฝันนี่แหละ
อืมอืม
เลขทูบ
เด็กทูบ
ศูนย์
ศูนย์เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เลขฝันนี่
กับเลข
เลขฝันนั่นคือ
ผู้หญิง
สองเจ็ดกับสี่เจ็ด
สองเจ็ดกับ
สองเจ็ดกับสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืม
อ่ะ บ่ได้เขียน
เพราะว่าฝันเคยฝันไปทางออกเนี่ยมันเคยออกมันเคยออกยังไง
เดี๋ยวขึ้น ขึ้นอันนี้
ครับ
ขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเอาเอา
ขึ้นหน้าจอเนาะ
ขึ้นหน้าจอบ่บ่ได้เขียน
นี่คือหน้าจอ
เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้ว
ตามโค้งสุดท้ายเนาะ
แล้วตามโค้งสุดท้ายหลวงตาจ่อง
ขอเพิ่นเพิ่นให้อย่างนั้นเด้
ฮะ
เพิ่นให้เรื่อยบ่ครับ
เพิ่นให้มาอย่างนั้นก็สิเอาแล้ว
อืมครับ
ก็แต่ว่า แต่เป็นแม่ยิ่งสองคนมาจอดรถมาใช้หนังนี่ ก็หน้าศาลาเนี่ยมันมาตั้งจอไปตั้งจอไปไถ มันมาสองคน เห็นหลวงพ่อก็นั่งดูมัน ผมก็เก็บผ่านประตูเจ้าบาทอีลาว่า ห้าบาทแต่ละหลวงพ่อกันนะ คือคนบ่หลายมันจะได้ได้บ่ได้ฉันก็บ่บาทดอกมัน มาสอง มาใช้หนังมันก็ออกเจ็ดสองเจ็ดสี่
อืม
ไอ้สองสี่ สองสี่กับเจ็ดสี่
สองสี่
ป้าดเหล็กแมวคือมาถูกขัดเต็ม ออกขัดออกแน่บอกโยมบางโคกคือเขาสื่อถูกหมดทุกคนเลย คือยังมันถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะก็เลยบอกเขา เจ็ดสองเจ็ดสี่ อันนี้ก็มันก็แน่ไม่ยิ่งเนาะก็น้ำผู้หญิงอยู่แล้ว ก็มันก็ไปอยู่ทางตะวันออกก็แล้ว มันออกไปตะวันออกอาจจะออกเนี่ย ก็คือนั่นมันชันนะ ตะวันออก
สรุปแล้ว เลขฝันเจ็ดสองโอ้ยเจ็ดสี่ กับ
เจ็ดสอง สองเจ็ด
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 สองเจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดสี่เจ็ด
แล้วก็เลขทูบขอกับ
ถูก
ปูโต
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
อืมเท่านั้นแหละ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอาก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ มักชอบก็จังค่อยเอา เป็นความฝันหลวงตาจ่องแล้วก็เลขจุดธูปขอ หลวงพ่อโตนะครับ เป็นเป็นองค์พระเพิ่นเอาองค์พระถวายไว้นี่บ่ครับเพิ่นเอามา
ก็ปั้น
โอ้มาประดิษฐานไว้อยู่
เอาก็ไปดูกันนี่เดี๋ยวหยับหยับนี่
โอ้ อยู่ในกุฏิ หลวงพ่อโต
นี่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 ใช่
ครับ เคยจุดขอน้ำเพิ่นได้หรือครับ
บ่บอกท่านเคยลองดู
โอ้ โอ้
อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรก ครับเอา ขอหลวงพ่อโตครั้งแรก
ก็จุดตั้งนี่นั่นแหละ
ถูกพระท่านแตกเนาะ
ว่าท่านแตกเดียว
ยังอยู่บ่ถูก
ก็ยังอยู่นั่น
อืมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อย ถ่ายคลิปเนาะ
ไป
ศูนย์เก้าหารบ่ครับ
เออ
ศูนย์เก้าห้าไปเข้าไปเบิ่ง
ศูนย์เก้าห้า
สอง
ชัดๆ
สองเจ็ดสี่เจ็ดเนาะ
อืม
สองตัว เอาเอาซ้ำนี่นะครับพี่น้องของหลวงตาจ่องโค้งสุดท้ายเด้อ
ชัดๆไป
นะครับผมยินดีทุกคนทุกท่านนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม